ส่วนตัวผมเนี่ยบอกก่อนเลยว่า ยัง ผมเป็นคนไม่เชื่อนะเรื่องแบบว่าวิญญาณหรือเรื่องอะไรพวกนี้แต่ว่า มีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเคยเกิดขึ้นกับตัวผมเองและทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ผมและก็เพื่อนผมเนี่ยเจอมันคืออะไรนะครับ ก็เรื่องที่ผมจะเล่านี้ก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนที่ผมเรียนตอนมัธยม ครับก็ หลายๆคนเราทราบว่าแต่ละโรงเรียนหรือว่าที่สถานที่ต่างๆเนี่ยที่ มันมีประวัติความเป็นมาต่างๆเนี่ยมันก็มีหลายที่ อย่างโรงเรียนผมหรือว่าโรงเรียนใครมันก็ต้องมีนะเรื่องเล่าที่แบบว่าเลื่องลือกันอะไรอย่างเงี้ยก็ อะไรนะ <laughs> มันก็ไม่สยองขวัญนะคือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตอนผมอยู่ ม.3 ครับผมตอนนั้นก็เป็นเด็กที่แบบว่าก็อยู่เป็นคนที่ทำกิจกรรมที่โรงเรียนเยอะแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่กับโรงเรียนตอนเย็นเนี่ยบ่อยมากแล้วก็จะกลับบ้านดึกดึกมากครับ ก็ยามจะไล่จนครูก็จะไล่จนรู้แล้วเนี่ยจะมีเนี่ยไอ้กลุ่มเนี้ยแบบอยู่ที่โรงเรียนตลอดเลย ก็ ที่โรงเรียนผมเคยมีนักเรียนเนี่ย ตาย เพราะว่าหนีเรียนครับ กระโดดข้าม กำแพงอะที่เป็นเหล็กเหล็กขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ แล้วเสียบเข้าไป คนคนนี้ชื่อว่า พี่ล็อต พี่ล็อตคนนี้คือเป็นรุ่นพี่ผมประมาณ 4-5 ปีแล้วแหละซึ่งเพื่อนๆพี่เขาจบไปแล้วใช่ครับโดนเหล็กเสียบเข้าตรงที่เนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้าอก แต่เสียชีวิตเพราะว่าดึงออกครับ ดึงออกแล้วโรงพยาบาลเนี่ยก็รับไปแล้วก็ไปเสียที่โรงพยาบาล ซึ่งบริเวณเหล็กตรงนั้นเนี่ย จะมีต้นโพอยู่ ต้นโพอยู่ตรงสามแยกก่อนจะถึงตรงสระว่ายน้ำ บอกก่อนว่าโรงเรียนผมใหญ่มากแล้วก็จะมืดมากเพราะว่าเด็กนักเรียนมี 6,000 คนโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนที่มัธยมศึกษาที่ใหญ่ที่สุด ครับก็มันจะใหญ่แล้วก็จะมืดมากเวลาเย็นๆอย่างเงี้ย6 โมงถึงทุ่มมันก็จะค่ำแล้วแหละ
สตรีวัดระฆังเหรอ
ไม่ใช่ครับผมสตรีวิทยาสารจ้ะ ครูเขากำลังจะบิวให้น่ากลัวน่ากลัวอยู่ ตกตอนเย็น วันนั้นเนี่ยผมจำได้เลย อยู่กัน5คน ผมเนี่ยชอบเล่นบาสที่โรงเรียนตอนหลังเลิกเรียนครับ บริเวณม.ต้นเนี่ยก็จะมีสนามบาสใหญ่อยู่แบบเขาจะเปิดไฟนะที่ม.ต้นเนี่ยแต่ว่าจะมีพวกพี่คนโตที่เขาจบไปแล้วอ่ะเขาก็จะมาเล่นบาสที่ตรงเนี้ยกันซึ่งผมเนี่ยก็จะเป็นเด็กไงเด็กม.ต้นก็จะตัวเล็กๆก็ต้องมาเล่นที่ม.ปลายซึ่งม.ปลายตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีสนามบาสใหญ่มีแต่สนามบาสเล็ก ซึ่งตรงสนามบาสเล็กเนี่ยก็จะใกล้กับต้นโพแล้วก็ตรงเหล็กที่เสียบ อะครับ เสียบตายตอนนั้นก็ระหว่างทางเนี่ยคือก็กำลังจะเดินกลับมาจากม.ต้นมาที่ม.ปลาย ผมก็พูดกับเพื่อน เฮ้ยขออนุญาตนะครับเฮ้ยปวดเยี่ยวว่ะปวดฉี่อย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปฉี่ก่อนนะซึ่งตอนกลางคืนเนี่ย ห้องน้ำเนี่ยจะเปิดอยู่ตรงม.ปลายด้านหน้าซึ่งไกลมากครับ ผมเนี่ยกับเพื่อนอีกคนนึงก็เดินไปเข้าด้วยกัน2คน คือใจมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกมันเหมือนเราก็คิดไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ครับเราก็คิดแค่แบบเฮ้ยเรามาเล่นแล้วก็จะกลับบ้านเดี๋ยวมาเล่นต่อที่ตรงม.ต้นสักแป๊บนึงแล้วก็กลับอย่างเงี้ยก็เดินไปกับเพื่อน2คนไปเข้าห้องน้ำ เข้าไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยครับ พอเข้าเสร็จปั๊บ ผมก็กลับมาที่เดิมเงี้ยก็เล่นมาเล่นที่เดิมนี่แหละตรงมต้นเนี่ยผมก็ตรงมปลายซึ่งเป็นสนามบาสเล็กก็เล่นเล่นเล่นไปอีกสามคนก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำบ้าง ปั๊บเขาไปเข้าห้องน้ำที่ตรงมปลายใช่ไหมครับทีเนี้ยผมสองคนเนี่ยก็รอไงเพราะว่าเล่นกันสองคนมันก็เมื่อยอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมืดแล้วว่ายุงกัด ยุงก็เริ่มกัดอย่างเงี้ยเฮ้ยไปมอต้นเถอะเดี๋ยวพวกแม่งก็ตามอีกแหละเพราะว่าพวกมันก็รู้ว่าเดี๋ยวพวกเราพอมีมืดแล้วเดี๋ยวก็ไปมอต้นผมเลยตัดสินใจกับเพื่อนเนี่ยเดินไปที่มอต้นก่อน ระหว่างทางนั้นก็คือผมก็อยู่ที่มอต้นแล้วนะตอนเนี้ย สามคนเนี้ยเดินกลับมา เขาก็เดิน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 มาถึงสามแยกเขามองมาที่พุ่มไม้ครับ วันนั้นเนี่ยเป็นวันพฤหัสผมจำได้เลยใส่ชุดพละ ใช่ตอนนั้นก็เขาก็มองมาตรงที่พุ่มไม้ ตรงสระว่ายน้ำแล้วก็ตรงต้นโพเนี่ย มีผู้ชายใส่ชุดแดง หัวคือตอนมต้นเนี่ยก็ตัดผมแบบเกรียนไงฮะเกรียนๆแบบว่าเรียนแบบว่าก็คือมต้นยังเป็นนักเรียนที่ตัดผมทรงนักเรียนอยู่ก็เห็นแล้วเอาละเพื่อนผมมันก็กวนประสาทแล้วไง ไอ้ห่าเนี่ยแม่งกวนประสาท คือก็มองว่าที่ไปที่สนามบาสไม่มีแล้วไงเขาเห็นแวบๆเฮ้ยแม่งแอบชัวร์ชัวร์เป้าตรงพุ่มไม้ไอ้ห่าไปตามกันสามคนก็เดิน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 ไปเดินไปเดินไปปั๊บ คนคนนั้นน่ะใส่เสื้อแดงเนี่ย ก็เดินไปตรงกลางทางครับที่เป็นกำแพงคือกำแพงมันจะยาวมากไง เขาก็เดิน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 หนีไปเรื่อยแล้วมันอยู่มืดๆอะมันมืดมากแล้วก็เป็นแบบต้นกล้วยเป็นคือโรงเรียนผมเนี่ยต้นไม้เยอะ ก็ปั๊บไปปั๊บก็เลยแม่งแกล้งชัวร์ หยิบโทรศัพท์เพื่อนผมสามคนใช่ไหมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหยิบมาปุ๊บ กดโทรหาผมครับ ไอ้ห่าโอ้โหแม่งเดี๋ยวไปดูนะโทรศัพท์แม่งไฟต้องขึ้นอย่างเงี้ยแบบมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็กดโทรปั๊บ ระหว่างนั้นผมอยู่ที่มอต้น ผมไม่รู้เรื่องนะ โทรศัพท์ดัง เอาละดังแล้วผมก็หยิบขึ้นมา นั่นโทรมาทำไมวะสงสัยแม่งหาไม่เจออะไรเงี้ยผมก็กดรับ ก็รับไม่รับก็ไม่ได้อะไรก็ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลก็ไม่มีคนพูดครับผมก็วางก็เป็นอะไรวะอะไรเงี้ยไม่พูดอย่างเงี้ยผมก็ไม่สนใจอะไร มันดังอีกทีนึง ผมก็เริ่มเอาละ ก็เพื่อนผมมันกวนประสาทอยู่แล้วไงก็หยิบขึ้นมาแล้วก็รับ ก็ไม่พูดอีก กลับไปที่ตรงนั้นเพื่อนผมสามคน มองไปปั๊บ ผู้ชายคนที่เห็นคนนั้นไม่รู้ใครแต่ทำท่าเอามือล้วงไว้ในกระเป๋า ก็จับจับจับ จับอย่างเงี้ยครับ แล้วเพื่อนผมสามคนบอกว่าแล้วเขาก็หันหน้ามา เป็น ผู้ชายหน้าเหมือนผมมาก แต่ว่าซิดไปหมดเลยทั้งตัว และยิ้มให้ แล้วก็กระโดดข้ามกำแพงไปเลย สามคนที่เห็นนะครับคืออันนี้ผมไม่ได้เห็นเองนะสามคนที่เห็น ตัดไปที่ผมผมก็เอาละมันหาไม่เจอก็เลยโอเคตัดสินใจเดินกลับไปตรงสามแยกนั้นเผื่อว่าจะเจอมันเดินมาพอดีผมก็เดิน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 ไปปั๊บ เพื่อนผมสามคนนี้ก็เดินกลับมาแล้วแบบก็แบบเหวอๆครับแต่ผมตอนนั้นผมยังไม่รู้นะเขาก็หันมามองผมอย่างเงี้ย แล้วเขา ก็มองหน้ากันครับแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วก็วิ่งวิ่งออกไปเลยผู้หญิงอะไรเงี้ยก็วิ่งออกไปหน้าโรงเรียนเลยผมก็อะไรวะ ไม่รู้เรื่องร้องไห้ทำไมวะผมก็แบบเออไม่รู้เรื่องเงี้ยผมก็เลยเดินตามไปเดินตามไปถึงหน้าโรงเรียนผมก็ถามอะไรวะเป็นอะไรกันวะเออโทรมาหากูทำไมแล้วก็ไม่พูดอะไรเงี้ย เขาก็แบบไม่พูดอะไรเขาบอกเออเออไม่มีอะไรเดี๋ยวออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยพูดเพราะว่าผู้หญิงเพื่อนผมอะเขาร้องไห้ไง ชื่อวิว <laughs> ร้องไห้แบบเขาก็ร้องไห้ก็ไปเดินออกไปข้างนอกกันก่อนแล้วก็ พอออกไปถึงหน้าโรงเรียนก็เล่าให้ฟังว่าเจออย่างนี้เจออย่างนี้ วันรุ่งขึ้นก็เรื่องมันก็แบบ ผมทำกิจกรรมโรงเรียนไงก็ถามถามนู่นถามนี่ถามอะไรเงี้ยเขาบอกว่า วันรุ่งขึ้นพี่สาวเพื่อนผมมาส่งเป็นรุ่นเดียวกับที่เราเขาถามเขาก็บอกว่า อ๋อก็เนี่ยหน้าเหมือนน็อตเลย น็อตมันเป็นแบบว่าเด็กกิจกรรมเหมือนกันนะแล้ววันที่เสียเขาเสียชุดแดงชุดพละเพราะวันนั้นน่ะเขาเล่นพละแล้วก็เขาโดดเรียนเพราะเขาจะกลับบ้านก่อนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งวันที่เขาเสียก็เสียวันพฤหัสเหมือนกันแล้วก็ใส่ชุดพละเหมือนกันด้วย ชุดแดงชุดโรงเรียนผมอะ ใช่ ก็นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบว่าผมไม่ได้เจอไม่ได้เห็นด้วยตัวเองนะแต่คือเพื่อนผมเจอแล้วก็มาเล่าให้ฟังแล้วผมก็เห็นนี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เออ มันก็แปลกดีที่แบบมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับใช่นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง Yeah
โอเค
Yeah.
เป็นยังไงครับคุณต้า
โอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้โห